บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สังเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเปยุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนัง สุทวาสกายิกานังเทวนังเอตหัสโสอยังโขภควาสังเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสัง เขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปตาตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะนันนูนะมะยัมปิเยนะภควาตนุปสังกเมยามะอุปสกมิตวาภควโตสันติเกปัญจกาคาถา ภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาป ปุริโสสัมมิชิตา วาพาหันปะโสปสาเลยยะปสังมิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตลาหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมคตาอา คตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตละ ภิกขโวสมาทะสุงจินตังอัตโนอุชุกะ มังกสุสารถีวะเนตะนิคาเตหตวา อิทริยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสีนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนตาคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสสาเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตหิเยปุเยนะภิกขเวทาสสุโลกธาตุสุเทวตาสันทิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเอเหสุงอตีตมันทานังอรหันตันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิ เต ภิกขะเว วะ วิสสันติ นาคะ คตามัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระเยวะ เทวตาสันนิปติตาภาวิสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามนิกิตตยิสามิ ภิกขเว เยวกายานัง นามมิทาเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามมิตังสุนาถะสาธุกังมะนะมินสิกะโลถะภาสิสามิติ เอวัมภันเตติโสเตภิกขู ภะคะวะโต ปัญจโสสุง ภะคะวา เอตระทะโลจะ สีโลกะมนุสสะ กัสสามิ ยัตถาภุมภะภุมมาตสัสสิตาเยสิตา คิริคัปปะลังปะหิตัตตาสมาหิตาปูถูสีหะ วะสันลีนาโลมะหังสาภิ สัพพุโหโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสันนะนะลาวิลาวินโยปัญจสเตยัตวาวาเนอปิระวัฏเวตะเตตะโตมายะมามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะรักกลุงสุตวาพุทธัสสะสรณังเตสัมปาตุระหุระยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตตมัทธังขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสัตหาสนังอามนุสสานะมัทธลุสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาทุสาอา อาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวิขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิทัสถาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัทะภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิกิหะ คิลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชะหหัสสาเทวะตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสตาคีสะ ติสาหัสสา ยักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโส นะสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุรสะนิเวสนังปิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชคหิโกโสปคะสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตะรัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโขตัมปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิ โสปุณตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจ ฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหา มหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัญฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิ สาทัทธันมานะอังคังสุวาเนกาปิละวัฏเวเตสังมยวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาทสัสถามายากุเตนทุเวเลนทุวิรูจะวิ ทุโตสหจันทโนกามาเสโถจากกินนุพันธุนิวันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมตาสิจิตเสเนเสโนจะคับธัมโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสีโขเจวาอินทรูสุริยวัชสาเอเตจันเยระจะราชา โนทะ คันทภาสหราชุพิโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาขูนะ ภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพรัตสตลาอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอวัมเอราวันโนมหานาโคโสปคาสามิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะ นามังหะอภยันตทานาคราชานะมันมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐวะ ยันตานาคาสุปันนาสหระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะสมุทธังอสุรสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุภัททะ มุงปะคามุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตต การุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตทัสสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจะทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวาอาคูมันทละหกาวาสูนังวะสะโลเสโถสกกาปะคะปุรินสัทโทเทเสเตทัสสะภากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสุมิติงวนังอาทาขูสหภูเทวาชละมัค ขิสิขาลิวะอาริตกาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวารุณะสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสูเสยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโท ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมถะสมนามหาสมนามานุสามานุ สุตตมาทิขะปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูสหโยเทวาจะ เยจะโลหิต วาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวาวาสสิโนเทเสเตทัสสทากายาสัพเพมนัตตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกามกะลุม กะลุมหาอรุณาอาคูเวสนาสาสหโอทาตะไค ยะหาปาโมกโขอาคูเทวาวิจักขณา สทามันตา หาฬกชา มิสสกา จะ ยสัสสิโน นาทัญญัง อาคา ปชุนโน โยทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นนัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เขมิตา ตุสิตา มายามา กัฏฐกา จะ ยสัสสิโน ลัมพิตกา รามะเสฏฐา โชตินา นามาจะ อสวานิมานะรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมิตา เทเสเต ทัสสทากายา สัพเพ ปนัตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สัทเถเต ทวนิกายา สัพเพ นนัตตวันนิโน นามัต วะเยนะ อาคัญฉุง เตจะจัจเยทัสสิสาสหะ ปวุฏฐชาติมัชฌีลัง อัฏฐตินนามนาสาวังทัก เขโมคะตะลังนาคัง จันทวะ อหิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสนังกุมารโร ติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหัสสพรัมมาโลกานังมหาพรัมมาติทิสติอุปปันโนชุติมันโต ปินสมากายโยยสัสสิโสทะเส ทะอิสระอาคูปัญจกสวัตติโนเตสัจจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเถเทเวสพรัมมะเก มะระเสนาอภิกามิปันสะกหัสสะมัทธิยังเอถะคัต หะทะพันธะ ลาเคนะพันธะมันทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิตถะโกจินังอิติอัฏฐังมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะละหังกันตวานะเถวะ เถระวังยถาภวุสเกสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัญจุ ทาวัติสังพุทโธ อาสยะวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยายิสัทธา วาสเกสารเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตต ปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสรนังวีตาลา เคหิปัญกามุงเนสังโลมัมมิอินชยุงสัพเพวิชิตะสัง หามาพยันติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิพระสาวกาเตชนะนุตาติ